ตอนนี้ จะบอกให้โยมทราบว่าพุทธเจ้าทรงเน้น บรรพชิตพึงพิจารณาเนืองๆในการใช้สอยปัจจัยสี่ จะกินจะแต่งตัว จะนอนที่อยู่อาศัยยารักษาโรค หรือพูดง่ายทั้งวัน ตอนนี้พิจารณาเนี่ยโยมอย่าพิจารณาอย่างเดียวพิจารณาแล้วมันจะคิด พิจารณาแล้วก็ด้วยความรู้สึกตัวเบิกบานแล้วมันจะมีการไตร่ตรอง ถ้าพิจารณาไตร่ตรองจะยิ่งสงบสงัดวิเวก เพราะนั้นไตร่ตรองอยู่ตรงไหนยิ้มก่อนเซ ใจสบายไหม แล้วมันไตร่ตรองได้ไหมว่าใจสบาย แล้วไตร่ตรองได้ไหมว่าใจโล่งเบาสบาย ไตร่ตรองใจได้ก็ไตร่ตรองเท้าเดินได้ไตร่ตรองเวลาไตร่ตรองเนี่ยใจจะเป็นผู้รู้ผู้ดู นะ แต่ขณะเดียวกันเราก็พิจารณาด้วยเพราะถ้าไม่พิจารณาแล้วเดี๋ยวมันจะคิดนู่นคิดนี่ใช่ไหม แล้วก็พิจารณาแต่ต้องมีไตร่ตรองไตร่ตรองจากข้างในใจอ่ะ ไตร่ตรองคือมาจากความรู้สึกข้างใน จากข้างในเนี่ยโยมไตร่ตรองได้ไหมถึงการเดินที่ละเอียดละเอียดได้ไหม แต่ถ้าพิจารณาเนี่ยโยมต้องจ้อง ใช่ไหม แต่ถ้าไตร่ตรองโยมก็ได้360 องศาเลยไตร่ตรองข้างหลังก็ได้ไตร่ตรองซ้ายก็ได้ไตร่ตรองขวาก็ได้ไตร่ตรองบนก็ได้ไตร่ตรองล่างก็ได้นะ แต่ถ้าพิจารณาเนี่ยเดี๋ยวโยมก็ต้องนั่งดูอีก <laughs> งั้นไตร่ตรองวันนี้หัดไตร่ตรองนะเป็นโพชฌงค์นะที่สอนวันนี้เป็นสติสัมโพชฌงค์นะธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์นะไตร่ตรองภาษาไทยดีมากเลยมีคำว่าไตร่ตรอง แล้วเวลาเราไตร่ตรองการเดินเป็นไง มันจะค่อยๆใจเห็นนะใจเห็น อาการที่ละเอียดขึ้นหรือตอนแรกเดินแบบสเปะสปะ เราไต่ตองไปเอ้ามันเดินดีขึ้นนุ่นเองอะ แล้วต่อไปนะโยมรู้ไหม การปฏิบัติธรรมคือการไตร่ตรองในธรรมที่ปรากฏเมื่อก่อนโยมโอ้รีบๆมาวัดโอ้ตอนนี้ไต่ตอนที่เรากำลังไต่ตองกำลังจะแต่งตัวกำลังจะไปอาบน้ำกำลังจะขับรถอันนั้นน่ะถึงวัดเรียบร้อยแล้วโอเคไหม เข้าใจไหม <laughs> ถึงวัดเรียบร้อยแล้ว ไตร่ตรอง ไตร่ตรองมันจะเห็นกายเดินยังไงอิริยาบถยังไงเห็นลมหายใจเป็นยังไงเข้าใจมันจะเกิดความเข้าใจด้วยยิ่งเกิดความเข้าใจมันจะเห็นด้วยความเข้าใจเห็นแจ้งเลยนะ อ้าวไตร่ตรองไปพิจารณาไปหลวงพ่อเริ่มไตร่ตรองก่อน จะไม่พิจารณาก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเหม่อพอไตร่ตรองไปเดี๋ยวก็เหม่องั้นพิจารณาด้วยมันจะได้ไม่เหม่อ นะ ไตร่ตรองพิจารณาการเดินอ้าวเดินหน้าถอยหลังไปไตร่ตรองพิจารณา แล้วยืนไตร่ตรองพิจารณาการยืน ไตร่ตรองพิจารณาการเดินถอยหลัง ได้ไหมไตร่ตรองไตร่ตรองไตร่ตรองคือการทำในใจโดยแยบคาย แล้วรู้สึกใจเบาไหม ไตร่ตรองแล้วแกว่งแขนได้อ้าวไตร่ตรองเดินธรรมดา เดินปกติธรรมดาไตร่ตรองได้ไหม ไตร่ตรองและพิจารณา พิจารณามันจะเห็นรูปเดินไตร่ตรองมันจะเห็น ความรู้สึกข้างใน ได้ไหม ไตร่ตรองพิจารณาพิจารณาไตร่ตรองแล้วมันจะสงบสงบมันจะเกิดทั้งสมาธิ แล้วจิตใจสดชื่นเบิกบานไตร่ตรอง ไตร่ตรองไปพิจารณาไปไตร่ตรองไปพิจารณาไป แล้วมันจะเห็นเท้ากระแทกตอนแรกกระแทกหนักๆพอไตร่ตรองไปมันก็จะกระแทกเบาลงเบาลงแนบขึ้นแนบขึ้นแนบขึ้นตอนนี้พอแนบขึ้นมันก็จะเริ่มเป็นยกเป็นค่อยๆย่างค่อยๆเหยียบมันจะเริ่มเห็นค่อยๆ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 ไตร่ตรองเนี่ยมันจะทำให้เห็นอิริยาบถละเอียด ค่อยๆก้าวค่อยๆยกไตร่ตรองไปแล้วก็พิจารณาไปด้วย นะ ไตร่ตรองพิจารณามันจะทำให้ไม่ฟุ้ง นะแล้วไม่เมอ ไตร่ตรองพิจารณา อ้าวไหนลองไตร่ตรองพิจารณายืนอยู่กับที่ไตร่ตรองพิจารณา พิจารณาไตร่ตรอง แล้วก็ค่อยๆหัน อ้าวช่วงนี้ก็พักสัก15 นาทีนะ วันที่ 14 ธันวาคม 2567 เจริญพรท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทุกท่าน ดูตัวเอง ดูใช้ใจดู นะ บางท่านก็เดินอยู่แต่ใจดูได้ไหม ดูตรงที่กำลังเดินกำลังก้าวกำลังย่าง ส่วนคนที่กำลังนั่งดู รูปนั่งอาการในการนั่ง และขณะที่นั่ง ดูเฉพาะส่วนได้ไหม เช่นดูท้องพองยุบได้ไหม คือตอนนี้แต่ละคนเนี่ยตรงนี้ยังวอกแวกอยู่ เพราะเรามัวแต่ไปเพ่งแต่ข้างนอก นะ ใช้สมองแล้วก็นั่งเพ่งนั่งนึกนั่งจดจ่อจากสมอง ปรากฏว่าข้างในนี่ส่ายไปส่ายมาในใจเรา นะ ตอนนี้ขณะที่เรานั่งอยู่เนี่ยนะ ใจเราดูตัวเองไม่ชัดเพราะว่า เรา สายตายังเม่อเม่อ เพราะนั้นเราก็หัด แค่ว่าไม่เม่อเวลาดู ไม่เม่อทำไง เวลาดูก็ต้องมีมองเวลามอง เวลามีมองก็จะมีเห็น นะดู มองเห็น ตรงที่ มองเนี่ย นะ เราจะสามารถมองตัวเองได้เช่นเรามีมองไหมสายตามีไหมถ้ามีสายตาเนี่ยสายตาสามารถมองสิ่งต่างๆรอบตัวเราก็ได้มองตัวเองด้วยก็ได้ นะ สายตา นะแล้วก็มีเห็น มองเฉพาะลมหายใจก็ได้เห็นเฉพาะลมหายใจก็ได้ โดยที่ไม่ต้องหลับตาดู นะ ดูหลวงพ่อ นะมองหลวงพ่อ แล้วก็มองตัวเองกำลังนั่ง มองตัวเองกำลังนั่งฟังธรรมะ นะ ตอนนี้ ในชีวิตประจำวันนะ อย่างน้อยมีมองคู่สนทนา มันก็จะมีเห็นคู่สนทนาเวลามีเห็นคู่สนทนามันจะเห็นตัวเองด้วย นะ แต่เวลาปฏิบัติธรรม เราก็ลืมตาดูแต่เรามองตัวเองกำลังนั่งตัวเองกำลังหายใจเห็นตัวเองกำลังนั่งเห็นตัวเองกำลังหายใจไอ้ตรงที่มองเนี่ยก็คือสายตามาจากสติ นะ แต่เราก็ลืมตาดูแต่เรา ดู แต่ไม่ไปต้อง ใส่ใจสนใจกับสิ่งต่างภายนอก การที่จะมองภายนอกหรือมองตัวเองมันอยู่ตรงที่เราใส่ใจไหมถ้าเราใส่ใจภายนอกมันก็มองภายนอกนะ แต่ถ้าเราใส่ใจตัวเองเราก็มองตัวเองนะแต่สามารถลืมตาดู แต่ว่าใส่ใจมาที่ตัวเองมองตัวเองหายใจเข้ามองตัวเองหายใจออกแต่ถ้าตอนที่ทำงานเราก็ต้องใส่ใจคนทำงานใส่ใจงานเราก็ต้องมองงานโอเคไหม แต่การที่เราลืมตา เราจะได้แยกออกระหว่างว่าเมื่อก่อนเราต้องหลับตาดูลมหายใจแต่จริงๆเราดูมาจากสติได้โอเคไหม คือแยกให้ออกว่าดูหลวงพ่อแต่มองตัวเองนั่งมองตัวเองหายใจ แล้วต่อไปไอ้ตรงมองเนี่ยถ้าเวลาหลับตา เราก็ไปอยู่ตรงที่มองหรือดูมาจาก สติดูมาจากจิต ตอนนี้ก่อนที่จะหลับตา เราก็ต้องฝึก สมาธิโดยมากเราจะฝึกสมาธิอยู่ตรงที่ดูมาจากจิต ก็ถือว่าเป็นขั้นแรกของสมถกรรมฐานด้วยการ ดูลมหายใจดูพองยุบจากจิต จิตในที่นี้หมายถึงมาจากสมองนะ แต่ถ้าดูจากจิตในสมองแล้วส่วนมากจะตึงเคร่งเครียดแล้วก็บางทีก็ฟุ้ง ก็เลยให้ดูมาจากใจ นะ ตอนนี้ก็เลยให้ลืมตาก่อนแยกระหว่างจิตกับใจก่อน ตอนเนี้ยดูหลวงพ่อดูด้วยตาดูด้วยมองมาจากสายตามาจากจิต แต่ถ้าใจเรากำหนดรู้การดูด้วยใจต้องกำหนดรู้ ถ้าใจกำหนดรู้พองยุบใจดูพองยุบได้ไหมโดยที่ตาดูหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อแต่ใจดูพองยุบเห็นพองยุบได้ไหม ต้องใจจดใจจ่อ ใจดูพองยุบเห็นพองยุบได้ใจดู ไหล่ขวาได้ไหม ไหล่ซ้ายได้ไหม จะดูอะไรแล้วก็กำหนดรู้ใจดูมือขวาว่าวางตรงไหนมือซ้ายวางตรงไหน ใจดูแม้กระทั่งข้างหลังกายก็ได้นะไหนลองขยับดิใจดูได้ไหมไม่ต้องหันใจไปดูข้างหลังแต่ใจดูได้ไหม คือ ถ้าเราฝึกใจดูมันจะเป็นสมาธิมาจากฐานจิตฐานใจเลยแล้วมันจะไม่ค่อยฟุ้งแล้วมันไม่ค่อยตึงนะ แต่ถ้าใครทำไม่ได้ก็ดูมาจากสมองก่อนก็ได้ไม่เป็นไร นะ แต่นี่ถ้าดูจากสมองเนี่ยเดี๋ยวมันก็ นั่งหลับกันหมดถ้าดูจากสมอง นะเพราะบางทีดูแล้วมันวันนี้ใช้สมองเยอะทำงานเยอะพอดูจากสมองแล้วมันก็ง่วงนอนนะ แต่ถ้าดูจากใจเนี่ยมันจะไม่ง่วงมันจะตื่นนะ เพราะว่า พอดูจากใจเนี่ยเรา สามารถ ไตร่ตรองได้ในสิ่งที่เราดู จะไตร่ตรองได้ชัดก็ต้องรู้สึกตัว ตอนนี้ สมถะวิปัสสนาของหลวงพ่อที่จะให้อุบายโยมวันนี้คืออะไรรู้ไหม ลืมตา แล้วเอาใจดู ใจดูด้วยการกำหนดเจตนาว่าจะดูอะไรกำหนดรู้พองยุบใจดูพองยุบไหม มันดื้อนะใจมันไม่ชอบดูตัวเองนะ ถ้าใจดูพองหนอยุบหนอได้แล้วใจดูลมหายใจได้ไหม ไม่ต้องหลับตาโยมหลับตาไปช่วยทำไม โยมต้องแยกระหว่างตาดูสิ่งต่างรอบตัวเราแต่ใจเราจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งนั้นก็ชัดขึ้นใจจดจ่ออยู่พองยุบหรือลมหายใจลมหายใจหรือพองยุบก็ชัดขึ้น แล้วตอนนี้เราจะเริ่ม เรียกว่า ทำงานแต่ใจ ไม่ส่งออกนอกหรือส่งออกนอกน้อยลงน้อยลงเพราะใจดูตัวเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เวลาใช้ใจดูเนี่ยมันจะมีปีติสุขถ้าใช้สมองดูเนี่ยมันไม่มีปีติสุขโอเคไหมมันมีแต่ตึง ถ้าใช้ใจดูไหนลองขยับนิ้วสิใจดูนิ้วขยับได้ไหมเนี่ย ได้ไหม มันได้อยู่แล้วอ่ะไม่ต้องพยายามดูอ่ะแค่เจตนาดูก็พอละ ได้ไหม พยายามดูแล้วมันไม่มีปีติสุขแค่เจตนาดูกำหนดรู้ดูได้ไหมเนี่ยได้ไหมใจดูได้ไหม ได้ไหม แต่นี้เราก็แทนที่จะดูขยับนิ้วเราก็นั่ง นิ่งๆแต่ว่าท้องขยับเราดูท้องขยับได้ไหมท้องหรือยุบดูได้ไหมใช้ใจดูถ้าใจดูมันจะมีรู้สึก ดูไปรู้สึกไปมีไหมเพราะรู้สึกมันมาจากใจ ถ้าดูด้วยสมองมันจะไม่ค่อยมีรู้สึกไม่มีรู้สึกตัวโอเคนะใจดูมันจะยิ่งเพิ่มความรู้สึกตัวในการดู ดูท้องพองท้องยุบก็ได้ ดูพองยุบไปทั่วร่างกายก็ได้ ไหลเลยกล้ามเนื้อขยายตัว อย่างไรพองยุบไปทั่วร่างกาย ทุกส่วนร่างกายเราก็ดูด้วยใจ และดู ร่างกายทุกส่วนได้ก็ดูลมหายใจได้ ดูลมหายใจได้ก็จะมีรู้สึกลมหายใจ ถ้าใจดูนะแต่ถ้าใช้สมองนั่งเพ่งดูนะมันจะไม่มีรู้สึกลมหายใจโอเคไหมมันมีแต่ดูลมหายใจ นั้นใจดูลมหายใจก็จะมีใจรู้สึกลมหายใจ และดูลมหายใจรู้สึกลมหายใจแล้วมีสติให้ดี มันก็จะรู้สึกลมหายใจละเอียดขึ้นแต่ละขณะมากขึ้นพอเรารู้สึกให้ดีแต่ละขณะเขาเรียกว่ารู้สึกตัวนะรู้สึกตัวลมแต่ละขณะที่สัมผัสผ่านเข้า แต่ขณะเดียวกัน ก็ต้องให้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมที่กาย นะไอ้ตรงที่ใจดูเนี่ยคือสติภายใน ใจดูแล้วรู้สึกสดชื่นเบิกบานในสัมปชัญญะภายใน แต่ขณะมีสัมปชัญญะภายในเราก็ต้องมีสัมปชัญญะภายนอกมีสติภายนอกตรงที่นั่งตัวตรงรู้สึกตัวทั่วพร้อม แล้วเราเหมือนมีแลเห็นตัวเองจากความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ตอนนี้เราก็ ฝึกใจดู ดูกายที่เราแลเห็นเนี่ยก็จะเห็นกายมีอาการเคลื่อนไหว แล้วเวลาเราเห็นกายเคลื่อนไหวได้แล้วเราก็ ไตร่ตรองด้วยไอ้ตรงที่ใจดูมันจะมีรู้สึกมันจะรู้สึกถึงกายเคลื่อนไหวด้วย พอรู้สึกถึงกายเคลื่อนไหวก็เรียกว่ารู้สึกจนรู้สึกตัวทุกๆขณะ ไม่ค่อยเผลออาจจะมีเผลอบ้างแต่ไม่ค่อยเผลอละพอมันไม่ค่อยเผลอมันไตร่ตรองได้ว่าเป็นยังไงวันนี้เหนื่อยไหมวันนี้นั่งเป็นไงผ่อนคลายไหมมีอาการยังไง และพอใจไตร่ตรองไอ้ตรงที่ความรู้สึกตัวภายในเนี่ยมันจะทำให้ใจไตร่ตรองได้ นะ แต่ขณะเดียวกันเราเป็นคนชอบคิดแล้วก็พิจารณาแต่วันนี้จะฝึกพิจารณาและไตร่ตรองเพราะนั้นเดี๋ยวเราพิจารณาการนั่งไตร่ตรองการนั่งด้วยสติรู้สึกตัวพิจารณาการนั่งการหายใจเข้าหายใจออก พิจารณาการยืนการขยับการเคลื่อนไหวด้วยสติรู้สึกตัว แล้วตอนนี้ลองค่อยๆหันพิจารณาได้ไหม ไตร่ตรองการขยับการเคลื่อนไหวความรู้สึกของกายความรู้สึกของลมหายใจ แล้วเดี๋ยวเราลองค่อยๆขยับเคลื่อนไหว แล้วก็ ค่อยๆเดินดูสินะดูค่อยๆลุกขึ้นแล้วก็ลองเดินดิพิจารณาไตร่ตรองได้ไหม มันจะเห็นการเดินแต่ละขณะแต่ละขณะ รอบนี้ก็พอสมควรเวลาก็ขอให้ทุกท่านมีสติมีสัมยารู้ตัวทั่วพร้อมมีดวงตาเห็นธรรมแจ่มแจ้งในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าสู่มรรคผลนิพพานและปิดอบายให้ได้ในชาติปัจจุบันนี้ทุกคนทุกท่านเทอญ